สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwang The Reader นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักนะคะ ประจำเดือนค่ะ มกราคม 2022 นะคะ เปิดศักราชใหม่เลยค่ะ กวางอยากจะแจ้งนิดนึงนะคะว่าคลิปนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้ เฉพาะเจาะจงใครคนหนึ่งนะ มันอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ก็ยังเป็นไปได้เลยนะคะอ่ะแล้วก่อนอื่นเลยกวางก็จะมีประชาสัมพันธ์ค่ะ ว่าตอนนี้กวางมีแผ่นทองนะคะ จากวัดแชกงหมิวนะคะ ซึ่งช่วยได้หลาย ๆ ด้านเลยนะคะ แต่ก็จะเน้นเรื่องของการเงินโชคลาภอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เรื่องของการงานนะคะ เรื่องความรักจริง ๆ แล้วก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ เวลาเอาไปวางโต๊ะทำงานค่ะ ก็จะวางออกแบบนี้นะคะ เอากังหันออกมาข้างนอกนะคะ ก็คือจะดึงดูดสิ่งที่มันดีๆ เข้ามาหาเรานะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็กดมาได้สั่งซื้อได้ที่ LINE เลยนะคะ กวางมีลิงก์เอาไว้ให้อยู่ description box ข้างล่างนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่พลังงานนะ พลังงานนะโอ้โหพลังงานดีมากเลยค่ะ ของชาวลืมบอกนะคะว่าคลิปนี้เป็นของราศีมังกรนะคะ ผู้ที่เกิดเดือนมกรานะคะ เดี๋ยวกวางจะขึ้นวันที่ไว้ให้ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะอ่ะมาดูกันค่ะ เห็นไหมมีพลังงานขึ้นมาค่ะ พลังงานค่อนข้างดีมากเลย สีเหลืองอล่ำเลยค่ะ เขาบอกว่านะเอามาดูข้างล่างเขาบอกว่าหมดทุกข์หมดโศกค่ะ นั่นหมายถึงว่าเนี่ยการเปิดศักราชใหม่นี้นะคะ ปี 2565 คุณจะพบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วค่ะ อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันแบบโอ้โหเศร้าใจทำให้เราทุกข์ระทมนะคะ มันกำลังจะหายไปค่ะ แล้วมันก็จะเริ่มสิ่งใหม่ ๆ ขึ้นมา อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่หม่นหมองนะคะ เนี่ยมันกำลังจะผ่านไปนะคะอ่ะมาดูในเรื่องของการงานนะคะ การงานคุณกำลังคิดอยู่นะคะ ว่างานนี้มันรู้สึกว่าโอ้ยอึดอัดใจเหลือเกินไม่อยากจะทำงานนี้แล้วนะคะ หรือไม่ก็เจ้านายรู้สึกว่า ไม่เห็นใจเราเลย หรือว่าเกิดเรื่องมีปัญหาอะไรในภายในองค์กรเยอะแยะมากมาย แต่ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้มันเป็นโอกาสที่ดีของคุณแล้วค่ะนะ ใครๆก็จะเห็นคุณค่ะ เห็นไหมภาพมันเป็นสีเหลืองใช่ไหม มันจะสว่างขึ้นมาเลยค่ะนะ ตัวคุณนั้นจะสว่างขึ้นมาเลยค่ะเขาจะได้เห็นคุณมีออร่าขึ้นมานะ ใครที่แบบเป็นผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดูมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องถ้าเพื่อนร่วมงานของคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซุบซิบนินทาว่าร้ายพูดจาไม่ดีนะคะ สิ่งต่างๆเนี้ยไพ่เนี้ยเหมือนไพ่ The Sun นะคะไพ่ The Sun ในไพ่ทาโร่สิ่งพวกนั้นสิ่งที่ไม่ดีนะคะสิ่งที่เขาทำนะ มันจะเป็นภัยต่อเขาเองค่ะนะไม่ต้องห่วงค่ะ เราไม่ต้องไปทำอะไรเลย มันจะเป็นภัยต่อตัวเขาเองค่ะ เรื่องที่เขาเคยทำอยู่นะ เรื่องที่เขาดินทาลับหลังเรา หรือว่าเขาทำไม่ดีกับเรา เนี่ยมันจะแดงขึ้นมาพอมันแดงขึ้นมาเนี่ยคนอื่นนะ คนอื่นรอบๆตัวเราจะได้รู้ไงคะว่าตัวเขาเนี่ย นั้นน่ะจริงๆแท้จริงแล้วธาตุแท้เขาคือใครธาตุแท้เขาเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้คือเรื่องของคนรอบตัวเรื่องของการงานนะคะ ส่วนเรื่องการเงินค่ะ ใครที่เป็นหนี้เป็นสินก็จะปลดหนี้ได้แล้วค่ะนะ จะปลดหนี้ได้เลยนะ แต่ว่าก็ต้องทำงานนะอย่าลืมนะคะ อย่าหวังพึ่งแต่โชคลาภนะคะ ไม่ได้นะ มาดูเรื่องความรักนะคะ เห็นไหมว่ามีคนนี้คนนี้คนหนึ่งก็อาจจะเป็นปู่ย่าตายายของเราก็ได้พ่อแม่พี่น้องของเราก็ได้นะคะ หรือว่าใครก็ได้นะ ที่รู้สึกว่ามีคุณวุฒิมีวัยวุฒิกว่าเรานะคะกำลังราดน้ำชำระสิ่งที่มันไม่ดีออกจากตัวเราไปเห็นไหมตรงเท้าเนี่ยคือแบบดำๆทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยในเรื่องของความรักค่ะ อะไรที่มันไม่ดีก็เหมือนกันเนาะมันกำลังจะออกไปจากตัวค่ะ เนี่ยออกไปหมด ใจคุณที่แบบว่ามันเคยแตกสลาย ใจคุณที่เคยมีปัญหาที่เจ็บปวดมันฝังลึกอยู่ในใจ มันกำลังจะไปค่ะนะ มันกำลังจะไป ฟ้าใหม่นะคะ มันกำลังจะเปิดเนาะ ดังนั้นไม่ต้องไปมองข้างหลังแล้วค่ะ ไม่ต้องไปมองข้างหลังแล้วค่ะ ตอนนี้มองแต่ข้างหน้าอย่างเดียวนะ มองแต่ข้างหน้า มองแต่ทางข้างหน้า แล้วคุณมันจะสีสว่างไสวไอสิ่งที่แบบว่าคนมืดมิดเราก็จะเห็นค่ะ ว่าคนนั้นมันเป็นคนไม่ดีนะคะ เราจะเห็นคนที่มันมีออร่าและก็คือศีลเสมอกันนะคะ หรือว่าคนเนี้ยจะเป็นคนที่พาเราไปสู่ในทางที่ดีนะเขาเรียกว่าอะไรพระเป็นคู่บุญนะเนอะคู่บุญพาเราไปทางที่ดีสนับสนุน หรือว่าเป็นคู่อะไรก็แล้วแต่ที่คุณชอบเรียกกันเนื้อคู่ คู่แท้นะ แต่ในความหมายของกวางนะ ในความหมายที่ตีความเรื่องคู่ของกวางคือ คนที่พากันไป ทำอะไรที่มันดีนะคะ สนับสนุนกันไปทางที่ดีนะคะคบกันแล้วรู้สึกว่าช่วยกันทำมาหากินอย่างเงี้ยมันดีนะคะ ไม่ใช่ว่าโอ้คบกันแล้วแบบโอ้ทะเลาะกันทุกวันเลยนะ ต่างคนต่างก็ไม่มีแรงใจจะทำงานแล้วค่ะนะคะ เนี่ยแหละคุณจะได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่เร็วๆนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าราศีไหนที่จะสอดคล้องนะคะ หรือว่ามีอิทธิพลต่อคุณ ต่อชาวราศีมังกรนะคะ ราศีแรกนะคะคือสกอร์ปิโอค่ะ คือราศีพิจิกนะคะ นะตามด้วยอควาเรียสนะคะ ราศีกุมนั่นเองนะคะ ตามด้วยธาตุไฟค่ะธาตุไฟก็จะมีราศีอะไรบ้างนะ มีราศีเมษค่ะ มีราศีสิงห์แล้วก็มีราศีธนูค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เดี๋ยวกวางจะขึ้นวันที่ไว้ให้เหมือนเดิมค่ะ ขึ้นวันไว้ให้ค่ะ เรามาดูสถานการณ์แรกก่อนนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณอยู่ในสถานะไหนนะ คุณดูได้เลยทั้ง 3 สถานะค่ะ แล้วก็ดูนะสถานการณ์มันตรงกับคุณไหมนะ เพราะว่าถ้ากวางอยากให้ดูอันนี้ไปนะคะ ถ้าเกิดมันตรงกับคุณ แสดงว่า คำแนะนำเหล่านี้มันก็จะมีผลกับคุณค่อนข้างมากนะคะเรามาดูก่อนนะว่าชาวคนโสดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ คนโสดนะคะมีไพ่5ถ้วยนี่ค่ะ10ดาบนะคะ6เหรียญค่ะ ตามด้วยเดอะสตาร์แล้วก็ ราชินีถือไม้นะคะ ดูแล้วเห็นไหมมีทั้ง5ถ้วยมีทั้ง10ดาบแสดงว่าคนโสดส่วนใหญ่ของชาวราศีมังกรยังคงติดอยู่กับอดีตค่ะ ยังคงวังวนอยู่อย่างนั้นค่ะคิดซ้ำไปซ้ำมาโหทำไมฉันต้องแบบ ทำไมชีวิตฉันมันเศร้าจังเลยอ่ะทำไมฉันต้องเจอแต่สิ่งที่มันไม่ดีทำไมทำไมนะทำไมมันมีแต่คำว่าทำไมไปหมดเลยค่ะนะคะเจ็บช้ำก็เจ็บนะ เรื่องมันคงเจ็บแบบเจ็บปางตายเลยอ่ะมันถึงได้เจ็บมาถึงทุกวันนี้นะคะไม่ยอมจะเดินหน้าใหม่นะคะยังคงนอนซมเวลาทุกคืนนะคะคุณจะหลับตาคุณยังคงมองเห็นเลยค่ะว่าใครนะที่มันทำร้ายคุณนะ คุณยังคงมองอยู่กับสิ่งเก่าๆนะเห็นไหมคุณหันหลังให้กับสิ่งใหม่ๆคุณหันหลังให้กับเรื่องราวดีๆเรื่องราวดีๆก็คือถ้วยที่มันตั้งเรียงไว้สวยงามตรงนี้ค่ะนะคะเดี๋ยวกวางเอาไพ่ให้ดู นะ เรื่องดีๆมันคือถ้วยที่วางไว้สวยงามตรงนี้นะคะแต่เรื่องที่มันโห เนี่ยมันเหมือนชีวิตมันพังเลยอ่ะมันแบบมันเกลื่อนกลาดนะคะแล้วก็ระเนระนาดไปหมดเลยถ้วยมันแบบไม่ได้จัดเรียงกันสวยงามนะคะถ้วยเปรียบเสมือนความรู้สึกนะคะถ้วยเปรียบเสมือนความรักนะคะคุณกำลังมองสิ่งที่มันถูกทำลายไปแล้วอะค่ะแต่ไม่ให้กับโอกาส ไม่ให้โอกาสเลยแม้แต่การที่จะมองหันมาไม่ให้โอกาสเลยสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะจริงๆอะคุณอาจจะมีคนเข้ามาใหม่นะแต่ทำไมแต่ไม่ได้ให้โอกาสเขา ไม่แม้แต่จะมองไม่แม้แต่จะคุยเลยนะคะ เนี่ยมันเกิดขึ้นคุณคิดว่านะคุณคิดว่าคนคนนั้นน่ะทำไมคุณถึงเจ็บปวดขนาดนี้รู้ไหมเพราะว่าคุณคิดว่าคนคนนั้นเหมือนแบบ ฟ้าต้องส่งมาแน่เลยอ่ะ ทำบุญมาร่วมกันแน่เลยอ่ะคนนี้แหละคู่บุญของฉันนะ อะไรต่างๆเลยนะเหมือนแบบว่าคนเนี้ยฉันเคยขอพรไว้เลยอ่ะฉันเคยไปขอไว้เลยเหมือนฉันเนี่ยคิดไว้จินตนาการว่าใช่เลยคนนี้ต้องใช่แน่ๆนะคะ มันยิ่งทำไมมันยิ่งเจ็บปวดค่ะเพราะว่าเรามันพอมันไม่ใช่มันก็ยิ่งเจ็บปวดนะแต่ไม่เป็นไรค่ะตอนนี้คุณกำลังทุกข์กำลังโศกอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวมันกำลังจะผ่านไปเนาะ นะ มันผ่านไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่ รอโชครอดวงอย่างเดียวนะไม่ได้นะ คุณต้องพึ่งตัวเองด้วยค่ะ คุณต้องลุกขึ้นมานะเนี่ยลุกขึ้นมารักษาแผลใจตัวเองนะคะมันปักไปกี่สิบเนี่ยคือต้องรักษาแผลใจตัวเองละนะต้องลุกขึ้นมาค่ะถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมานะคะไม่ชำระล้างร่างกายไม่ชำระล้างสิ่งที่มันทุกข์ระทมเนี่ยออกไปมันก็ยังคงเป็นอยู่อย่างนั้นนะถ้าคุณยังคงนอนซมอยู่บนเตียงมันก็ยังซมอยู่แหละนะคะเราก็ต้องแบบลุกขึ้นมา คุณนะจริงๆแล้วคุณสามารถเป็นคนที่ พึ่งพาตัวเองได้นะคะราชินีถือไม้เนี่ยเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้นะไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครนะจริงๆแล้วคุณอยากเป็นอย่างคนนี้แหละคุณอยากเป็นมากๆเลย แต่ว่าทำไมตอนนี้คุณเป็นไม่ได้เพราะคุณยังคงจมปักอยู่กับเรื่องเก่าๆนะล้างอะไรทุกอย่างเนี่ยให้มันหมดค่ะให้มันหมดไปแล้วคุณจะได้เป็นคนแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ไพ่เป็นราชินีไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้หญิงนะคะจะเป็นเพศไหนก็ได้นะคะเป็นคนที่ เป็นคนที่ พึ่งพาตัวเองได้ อยู่คนเดียวได้ มีงานที่ดี งานที่มั่นคง งานที่มั่นคง ฉันสามารถ บริหารงานได้ ฉันสามารถบริหารบุคลากรได้ แต่ทำไมแค่เรื่องเล็กๆ ทำไมแค่นี้ ฉันจะบริหารงานไม่ได้นะ ต้องทำได้ค่ะ คุณต้องทำได้นะ หรือไม่นะคะ เนี่ย เมื่อคุณชำระล้างสิ่งที่มันไม่ดีแล้ว และเปิดใจแล้วนะ วางบอกเลยนะคะว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่ เหมือนทำบุญร่วมกันมา ไพ่6เหรียญคือไพ่ของการทำบุญเนาะ เนี่ย เดี๋ยวคุณจะมีคนแบบเนี้ยเข้ามาหาคุณนะ ให้กังหันนี่ช่วยดูดเข้ามาหน่อยนะคะ <laughs> ดูดเข้ามาหน่อย คนที่คุณคิดว่าโห เขาอยู่ข้างบนน่ะ เขาอยู่ข้างบนเลยเกินเอื้อมเราเนี่ยนะคะ เขาจะมาหาคุณนะคะ คนที่โปรไฟล์ดีๆ เขาจะมาหาคุณ และพาคุณค่ะ พาคุณไปในทางที่ดี มันดีไหม ดีเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันค่ะ วันนี้กวางใช้ไพ่Love Story Oracle นะคะ อ่ะ เรามาดูกันค่ะว่ามีได้อะไรบ้าง เขาบอกว่า Guarded นะคะ มันเป็นรูปหัวใจทุกคนเห็นไหม โอ้พูดแล้วแบบเสียงสั่นจะร้องไห้เลย คือมันเป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วก็มีโซ่พันอยู่ นั่นคืออะไร เมื่อก่อนนี้และตอนนี้นะ ที่คุณมีความเจ็บปวดคืออะไร คุณปิดหัวใจไว้ค่ะ เพราะมันเจ็บมากๆอ่ะ มันเจ็บมากๆ ถึงแม้จะรักษาดีแล้ว เห็นไหมว่าข้างในหัวใจเนี่ย รู้สึกว่ารักษาดีมากเลยนะ เป็นหัวใจที่สมบูรณ์แบบมากๆ แต่ยังไงคะ แต่ก็ยังพันหนามเอาไว้ค่ะ ป้องกันไม่ให้ตัวเองนั้นเจ็บปวดอีกครั้ง แต่ว่าถ้าเราไม่เปิดเลยเนี่ย ถ้าเราไม่เปิดเลย เราจะไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ดีนะ ถ้าคุณยังรู้สึกอยากได้ความรักอยู่ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะมีคนรักนะคะ คุณต้องเปิดใจนะคะ ตัดโซ่หนามนี้ออกไป นะ ตัดโซ่หนามนี้ออกไป แล้วก็ลองเปิดรับใครสักคนเข้ามาค่ะ เนี่ย ถึงแม้คุณจะรักษาแผลของคุณหายเสร็จแล้วนะคะ แต่คุณยังคงติดอยู่กับอดีต คือกลัวความรักนั่นเอง กลัวตัวเองนั้นจะเจ็บปวดอีกครั้ง เพราะมันขนาดไหนเนี่ย ไพ่ยิปซีเนี่ย ไพ่ทาโร่นะคะ เต็มแม็กซ์สุดก็10ดาบแล้วค่ะ เนี่ย มันก็จะไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว นี่มันคือเกือบปางตายเลยนะ คุณก็เลยกลัวค่ะ กลัวว่าจะเป็นปางตายอีกครั้ง แต่ลองคิดดูดีๆนะ ว่าคุณได้เรียนรู้แล้วค่ะ ว่าการที่รักใครมากขนาดนั้น การที่เราทุ่มเทใจให้ใครสักคนหนึ่งอะมากขนาดนั้นมันเป็นทุกข์นะ ดังนั้นเราต้องรักเขาแต่ทำไม ต้องรักเขาแต่พอดี นะคะ รักเขาแต่พอดี นะไพ่ The Star เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าในตอนนี้คุณถึงเวลาแล้วค่ะ คุณต้องเยียวยาจิตใจตัวเองด้วย นะคะ ถ้ามันเจ็บปวดต้องเยียวยาแล้วค่ะ ถ้าไม่เยียวยาแผลมันก็ยิ่งเน่าเนอะนึกถึงแผลคนเรานะคะ มันก็มีหนองมีอะไรเฟะฟะมากมาย นะคะ ความเป็นกำลังใจให้เลยค่ะสำหรับคนเกิดราศีมังกร คุณทำได้ค่ะ คุณทำได้ คุณจะผ่านพ้นมันไปได้ และคุณจะได้เจอคนดีๆ คุณจะได้เจอรักที่ดี นะคะ ชาวราศีมังกร คุณจะได้เจอแน่นอนนะ ยิ่งชาวราศีมังกรเป็นคนที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย เพราะเป็นชาวธาตุดิน คือเสียใจก็เสียใจอยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ต้องเปลี่ยนนะ เปลี่ยนนะ นะ เชื่อกวางนะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อนะคะ ที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกัน มาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง มีไพ่2ดาบค่ะ 7เหรียญนะคะ 2ไม้ค่ะ แล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็เด็กถือดาบนะ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณนะ คุณกำลังอยากจะไปข้างหน้ามากๆเลยนะคะ อยากจะมองถึงอนาคตนะคะ พยายามอยากรู้ว่าอนาคตเนี่ย จะคบกันแล้วจะไปกันรอดไหม จะดีไหมนะ หรืออะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าคนคนนี้คุณอาจจะรู้จักผ่านทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมว่ามี2ไม้ขึ้นมานะคะ เป็นคนที่ อาจจะเป็นคนทางไกลค่ะ จะเป็นรักระยะไกลนะ แล้วพอรักระยะไกลเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าห่างกัน จากเมื่อก่อนอาจจะมีความรักที่แบบโอ้โห puppy love มาก พออยู่ด้วยกันแบบมีการ touching นะคะ มีการพออยู่ด้วยกันมัน spark ค่ะนะ แต่พอเวลาห่างกันนะ ความรู้สึกมันก็ห่างกันด้วยนะคะ อันนี้มันเป็นอะไรที่ปกติมากเลยนะ เหมือนตัวคนห่างกันอยู่คนละโยชน์นะคะ ทำให้ความรู้สึกมันถึงแม้จะ FaceTime แต่ความรู้สึกที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะ ความคะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรความสัมพันธ์เนอะความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ลดน้อยลงไปด้วยค่ะนะคะ ลดน้อยลงความแน่นแฟ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ลดน้อยลงไปด้วยนะและอีกอย่างคุณก็เกิดการระแวงด้วยนะคะ ระแวงว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น การที่เขาไปอยู่ที่นู่นไม่มาเจอกับเรา หรืออะไรแบบเนี้ยทำไม มันเกิดอะไรขึ้นทำไมนะ มันเหมือนมีคำถามอีกแล้วว่าทำไมนะคะ และอีกอย่างที่คุณระแวง เพราะว่าการสื่อสารนั้นเวลาคุณโทรไปหาเขาหรือว่าเวลา ไลน์ไปหาเขาอะไรก็แล้วแต่ใช้อะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าติดต่อไม่ได้ นะไพ่สองดาบเนี่ยคือมีปัญหาในการติดต่อสื่อสารนะคะ รู้สึกติดต่อไม่ได้ รู้สึกว่าคุยกันแล้วไม่รู้เรื่องแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือแม้แต่อาจจะไม่ใช่อยู่ทางไกลก็ได้นะ เป็นคนใกล้ๆกันคืออยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะ แต่ว่าก็คุยกันภาษาเดียวกัน แต่ว่าก็รู้สึกไม่เข้าใจกัน เป็นได้นะ มันเป็นได้ และตอนนี้ค่ะ กวางคิดว่าไม่คุณก็เขานะ หรือว่าทั้งสองคนต่างชั่งใจละ ชั่งใจเริ่มคิดแล้วค่ะ เริ่มคิดน้อยคิดเล็กคิดน้อยแล้วนะ แล้วก็เริ่ม list ข้อมาแล้วว่าเฮ้ยถ้าคบต่อไปจะเป็นยังไงบ้าง มองถึงอนาคตแล้วค่ะ ไพ่สองไม้เนี่ยมันเป็นถึงเรื่องอนาคตได้นะ เห็นไหมลูกโลกเนี่ยคือมองไปว่า ว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไง เธอกับฉันจะอยู่กันรอดไหม นะคะ นี่กำลังดูข้อดีข้อเสียหรืออะไรแบบนี้นะ เหมือน เจ็ดไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยมันคือการลงทุนนะคะ การลงทุนก็จะมีการประเมินว่าลงทุนไปแล้วจะดีได้จะดีหรือไม่ดีนะคะมันก็เหมือนตัวคุณค่ะว่าถ้าเกิดคุณลงทุนจะอยู่กับคนเนี้ยไปแล้วอ่ะเขาจะดูแลฉันได้ไหมเขาจะปกป้องฉันได้ไหมอยู่กับเขาจะปลอดภัยแล้วไว้ใจได้ไหมนะคะแล้ว หรือซึ่งอีกอย่างนะมันเป็นความรู้สึกอะไรรู้ไหมมันเป็นความรู้สึกที่ละล้าละลังค่ะแล้วรู้สึกว่าลังเลมากๆลังเลว่าจะจบดีหรือไม่จบดีกวางคิดว่านะที่มันไม่ชัดเจนเพราะตัวคุณหรือเปล่านะตัวคุณที่ว่ารู้สึกว่าแบบ ใจนึงก็อยากเลิกอีกใจนึงก็อยากไป แต่พอมันไปไม่ได้เต็มที่มันก็รู้สึกว่ามันค้างค้างคาคาอยู่อย่างเงี้ยค่ะนะคะ มันค้างค้างคาคาไปหมดเลย ทำอะไรก็ทำไม่ได้เลยนะคะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะหรือไม่เวลาคุณต้องรอการติดต่อจากเขามา อย่างนี้ก็ได้ค่ะเหมือนเวลาชีวิตของคุณน่ะ ขึ้นอยู่กับตัวเขาเลย เวลาอาจจะไม่ตรงกันถ้าเกิดคุณคุยอยู่กับคนที่เป็นชาวต่างชาตินะคะเวลาไม่ตรงกัน แต่เขาก็ไม่ได้แบบมาตามเรานะเราก็ต้องไปตามเขาว่าเขาเวลากี่โมงเหมือนเขา ควบคุมชีวิตคุณเลย นะคะเหมือนเขาควบคุมชีวิตคุณเลยนะ บางทีเขาอาจจะมีของขวัญมาให้คุณคุณก็รู้สึกเอ้ยกระชุ่มกระชวยแต่พอไม่มีก็เป็นยังไงก็รู้สึกนอยมากๆเลยคุยกันก็ไม่รู้เรื่องอีกนะคะระแวงไปหมดไม่รู้ว่าเขาจะมีครอบครัวแล้วหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าตอนนี้คุณค่อนข้างสับสนมากไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะไปทางไหนดีทางซ้ายดีหรือทางขวาดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำไพ่คำแนะนำเขาบอกว่า string ค่ะ เหมือนคุณน่ะให้คนอื่นมาควบคุมชีวิตคุณเลย เนาะ มันเหมือนคุณให้คนอื่นมามีอิทธิพลมากๆต่อชีวิตคุณจริงๆแล้วคุณน่ะต้องเป็นคนเลือกนะคะ คุณต้องเป็นคนเลือกนะว่าคุณจะอยู่ตรงนี้ดีไหม อย่าให้ใครมาควบคุมชีวิตคุณค่ะ ควบคุมชีวิตโดยที่คุณไม่ต้องการแล้วไม่อยากได้เนี่ยเป็นอะไรที่แบดมากเลยนะเป็นอะไรที่แย่มากเลยนะจริงๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าต่างคนต่างอยู่ที่แบบว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะคะเข้าใจกันและกันแบบนี้ค่ะนะ อย่างเงี้ยมันดีกว่าเราต้องไปควบคุมชีวิตเขาเธอทำนี่นะเธอทำนั่นนะเธอทำนี่นะฉันจะติดต่อเธอได้นะเวลา5 โมงเท่านั้นนะเวลาอื่นเธอติดต่อฉันไม่ได้นะเสาร์อาทิตย์ฉันปิดเครื่องนะ แบบนี้มันรู้สึกว่าเขาควบคุมชีวิตคุณเกินไปค่ะ นะคะ ถ้าเขาควบคุมชีวิตคุณเกินไปคุณไม่มีอิสระแบบนี้มันก็น่าเป็นห่วงอยู่นะ ดังนั้นคุณก็อาจจะเลือกทางอะไรที่ ลอง list เหมือนกับไพ่7เหรียญดูก็ได้นะคะลอง list ดูค่ะว่า มันเดินทางสายกลางได้ไหม เขาลองคุยกับเขาดูมันมาตรงกลางได้ไหมถ้ามาตรงกลางได้แสดงว่าต่างคนต่างอยากปรับเข้าหากันค่ะนะแล้วสิ่งที่คุณคอยที่คอยเป็นทุกข์อยู่ที่คุณจะต้องแบบว่าคอยมาตามเขาว่าเขาไปไหนอะไรยังไงนะคะ มันจะลดน้อยลงค่ะถ้าเมื่อเรามาเจอกันตรงกลาง นะคะแล้วมันจะหมดทุกข์หมดโศกสักทีความรักครั้งนี้มันจะได้คุยกันรู้เรื่องนะคะ อ่ะฝากไว้นะคะฝากไว้สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ เรามาดูคนมีคู่กันค่ะมีไพ่8ดาบนะคะ4ถ้วยนะคะ5เหรียญค่ะแล้วก็ Judgment ค่ะแล้วก็ Hierophant ค่ะจริงๆแล้วคู่คุณนะมันก็แอบเป็นคู่บุญคู่บารมีได้เหมือนกันนะคะเห็นไหมมีไพ่ Hierophant ขึ้นมานะคะ เป็น Hierophant กับ Judgment คู่กันด้วยนะคะคุณอาจจะมีกรรมร่วมกันมานะคะไม่รู้ว่ายังไงก็แล้วแต่แต่ว่ามันเป็นคู่ที่แบบว่าฟ้าส่งมาเนี่ยแหละค่ะนะ นะแล้วเสร็จแล้วมันอาจจะมีเกิดอะไรขึ้นนะคะอาจจะแบบเรื่องเงินคุณอาจจะมีปัญหาก็ได้นะคะแล้วก็หรือว่าเราอยู่ในบ้านนะคะอยู่ในครอบครัวที่แบบว่าอึดอัดนะคะ อาจจะเข้ากับทางพ่อแม่ไม่ได้นะคะอะไรแบบนี้หรือว่าความรักครั้งนี้มันรู้สึกไม่ราบรื่นสักทีมันรู้สึกมีอะไรติดขัดแบบนี้นะคะรู้สึกไม่ไล่ดั่งใจค่ะเหมือนความไม่ไล่ดั่งใจไม่ได้ดั่งใจเราต้องการนะคะ เราอาจจะแบบอยากให้มันราบรื่นแบบนี้แต่กลับกลายมีอุปสรรคตลอดเวลาแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะนะเราพยายามที่จะเข้าหาที่บ้านเขานะแต่ว่าก็ไม่มีใครสนใจหรือว่าเขาก็มองเราไม่ดีเหมือนเดิมแบบนี้ก็ได้ค่ะหรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานของเขาก็ได้นะคะรู้สึกว่าคุณแบบ ไม่เข้ากับเขาอะไม่เข้าพวกเนาะไม่เข้าพวกอะไรประมาณนี้นะคะนะมันเหมือนมีอะไรขึ้นมาตลอดแล้วทำให้คุณทะเลาะกันพอคุณทะเลาะกันมันก็ต้องมีฝ่ายคนหนึ่งอะที่เดินตามต๊อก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 เนี่ยไม่คุ้นก็เขาเนี่ยแหละค่ะนะคอยตามอีกฝ่ายหนึ่งตามไม่ว่าเขาจะไปยังไงก็ตามเขามันถึงเราจะรู้สึกแย่มากขนาดไหนไพ่ห้าเหรียญคือการรู้สึกแย่มากๆนะอันนี้ก็คือรู้สึกแย่เหมือนกันนี่ก็แย่เขาไปอีกนะคะ เดินตามเนี่ยเดินตามคนเนี้ยไปต้อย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 เลย นะเหมือนมีอะไรทะเลาะกันตลอดเวลาไม่ว่าเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินก็ทำให้คุณทะเลาะกันอยู่แล้วนะมันความรักบางทีมันก็ต้องใช้เงินจริงไหมความรักบางทีมันก็ต้องใช้เงินถ้าเกิดว่าบางคนนะคะ คนนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องเงิน คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินด้วย อันนี้ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะนะแต่ว่าถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งมันมีปัญหาเรื่องเงิน ก็อาจจะช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกันไปได้ ก็ยังดีนะคะ แต่ว่า บางคนนะอาจจะมีความเกรงใจคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะแบบไม่มีแต่ว่าคุณก็รู้สึกเกรงใจเขาไม่อยากจะยื่นไม่อยากจะข้อเสนอ ไม่อยากจะแบบขอเขาแต่ไม่เป็นไรหรอกอันเนี้ยเชื่อไหมว่าอันเนี้ยมันเป็นไพ่ที่เป็นไฮโดรแฟนใช่ไหมเขาอยากจะให้แหละ เขาอยากจะให้เขาอยากเต็มใจที่จะให้แหละค่ะนะแล้วก็ไม่ได้หวังผลตอบแทนด้วยมันเป็นไพ่พระอะเนาะ เขาอยากจะให้โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนด้วยนะคะนะอย่าเอาเรื่องของเงินทองอะไรอย่างเงี้ย มาทะเลาะกันนะตอนนี้ ถ้าเกิดมันมีปัญหาขึ้นมาจริงๆนะคะมันมีปัญหาขึ้นมาจริงๆเราก็ต้องช่วยกันหาทางออกนะคะช่วยกันหาอาจจะประหยัดรัดเข็มขัดให้มากๆนะคะ8ดาบเนี่ยรัดเข็มขัดให้มากๆนะอะไรที่มันกำลังหมดอะไรที่มันกำลังเข้ามาที่มันเป็นกรรมอะไรสักอย่างที่มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีมันกำลังหมดทุกข์หมดโศกแล้วค่ะเรื่องอะไรที่มันมีวันนี้มันกำลังจะผ่านพ้นไปนะคะขอแค่เราอย่างน้อยเราต้องสู้ด้วยค่ะเราก็ต้องนึกถึงในทางที่ดีด้วย เรานึกถึงทางที่ดี bright side นะ positive นะ มันก็จะไปได้ดีด้วยถ้าเกิดว่าเรานึกถึงแต่โอ้ยตื่นขึ้นมาแย่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ มันทำให้คุณหดหู่ไปด้วยคุณเศร้าคนข้างๆเศร้าไปด้วยนะคุณเครียดคนข้างๆเครียดไปด้วยมันเป็นเหมือนเอฟเฟกต์อะค่ะ มันเป็นโรคเครียดเนี่ยเป็นโรคติดต่อนะจะบอกให้ <laughs> ว่าโรคเครียดเป็นโรคติดต่อนะเพราะเขาเห็นเราเครียดเราก็เครียดไปด้วยเขาก็เครียดไปด้วยนะคะดังนั้นค่อยเป็นค่อยไปค่ะถ้ามันมีปัญหาค่อยแก้ไปทีละเปาะนะแต่ว่าเชื่อได้เลยว่ามันกำลังจะผ่านพ้นไปนะแล้วก็ว่าเมื่อกี้มันแวบมาอยู่ในหัวกวางนิดนึงใครที่เอาเงินไปทำอะไรที่มันผิดศีลเอาไปให้คนอื่นที่ไม่ใช่สามีภรรยาของเรานะคะให้ด้วยเสน่หาหรืออะไรแบบนั้นเนาะหรือไม่เอาไปเล่นการพนันหรือกินเหล้าอะไรเนี้ยที่มันผิดศีล มีสิทธิ์ช็อตนะคะพอคุณช็อตนะ ทะเลาะกันนะคะทะเลาะกันแน่นอนนะทะเลาะกันแน่นอนดังนั้นต้องระวังไว้นิดนึงค่ะนะคะมาดูไพ่คำแนะนำค่ะไพ่คำแนะนำกวางเปิดได้ memories ค่ะ memories เนอะเวลา มันมีอะไรเข้ามาเนี่ยมีปัญหาเข้ามาความรักแม่งไม่ได้ดั่งใจเลยนะ มีปัญหาเข้ามานะ อย่าลืมให้นึกถึงวันแรกค่ะที่คุณคบกัน นึกถึงวันแรกกัน นึกถึงวันแรกที่คุณจีบกัน นะคะนึกถึงนะนึกถึงวันนั้นเอารูปถ่ายเก่าๆก็ได้ดีมันเป็นเหมือนรูปฟิล์มใช่ไหมไปเอารูปนั้นมาดูก็ได้ค่ะ ว่ามันแบบโหยชมพูมากขนาดไหนโลกมันชมพูมากขนาดไหนเพื่ออะไรเพื่อจะได้มีแรงเดินค่ะ เพื่อให้มีแรงเดินก้าวต่อไปในชีวิตคู่ค่ะ ให้รู้ว่าวันแรกเรารักกันแบบไหน วันนี้เราก็ควรจะรักกันแบบวันแรก นะคะ มันควรจะเป็นแบบนั้น เมื่อเวลาคนที่บอกเลิกกัน พอคุณจะบอกเลิกกันแล้วอ่ะ ก่อนที่คุณจะบอกเลิกกันนะ ก่อนที่คุณจะรู้สึกว่ามันแย่จนคุณไม่อยากจะไปต่อแล้วความรู้สึกนี้ถ้าคุณแย่แล้วคุณไม่โอเคแล้ว อย่าลืมนะคะ นึกถึงวันแรกที่คุณแบบว่าจีบกันใหม่ ๆ เป็นยังไงบ้าง ต่างคนต่างให้ เต็มใจจะให้กันและกัน10 บาทก็ยังให้ได้10 บาท อันนี้คือกวางปริมาณเล็กๆไว้นะ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะมีศูนย์หลายตัวก็ได้นะคะ อันนี้ก็ยังให้ได้นะคะ หรือแม้แต่เวลาค่ะ เวลายังให้ได้เลย แล้วแต่ทำไมตอนนี้ถึงให้ไม่ได้ล่ะ ดังนั้นตกลงกันค่ะ คุยกันก่อนนะคะ นะแล้วนึกถึงช่วงเวลาแรกๆเอาไว้ค่ะนะเป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่แล้วก็คนโสดนะคะ ส่วนใครชอบนะคะ กวางฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ อย่าเพิ่งกด dislike กันเลยค่ะ มีอะไรคอมเมนต์กันมาได้นะ เราจะได้รู้จักกันเป็นเพื่อนกันนะคะอ่ะส่วนใครอยากดูดวงแบบไลฟ์สดนะคะ แบบดูดวงแบบฟรีนะคะ กวางมีไลฟ์สดใน TikTok นะคะ ประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ทุกวันนะ สามารถไปตามตรงนั้นได้นะคะอ่ะวันนี้กวางไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ